ครับ
อีปั่นบ่จะ
มากินบักม่วงครับ
มาดคือจังอีหมาอีปั่นน่ะ มาดพึ่งดึกพึ่งนิด
ยังแล่นไปไปไปเต้น ที่แอว แม่นเบิดหมด จนได้ให้แล่นไล่
กินบักม่วง กับผู้สาวครับครับ
ไปทั่วทิศนั่นน่ะไปทุกหม่องโลด
เอามากิน กับผู้สาว
อีหลีแล้วทั่วมาหลายหม่องเลยนี่
สาวยูกิ
ที่แรกว่าสิบ่มาหาพวกเจ้าได้ย่านมาติดคือบ่มั่นใจคือกันนะว่าไปหลายหม่อง
คุณนะ กินเป็นแซ่บบน
ไปทั่วทีปเนาะเฮ็ดงานอยู่ทั่วทีปมันหลีกเลี่ยงบ่ได้หรอก
<laughs> เผ็ดไร
มันคันเป็นค่อยอยู่อยู่ติซั่นดอก
เขาต้อง
คันฉีดวัคซีนก็เป็นตาตาย
จังซี่ ว่าแท้ตอนประแดกเนาะ
ไปก็ไปรับที่หม่องเลยแวะเอายาไป เราก็
มาเอาอีกแล้วคุณว่าเผ็ดว่าหั่น
หมอหัก แล้วฝืนฉีด บ่ป่วยไตนี่จากแล้วบ่เที่ยวเบิดถึงก็ว่าได้
ครับ
ไม่ใช่
เข้ากับ
อ้าวเอว
ทีนี้ ไปหาแง่ไข่มดแดงแล้วนะครับ
เอวกลับเลย
เข้ากับทีนี้ไปอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวครับน้องเขาเจ้าเล่นกันอยู่ครับ นี่น้องก้าวก็เล่นอยู่น้ำเอื่อยอยู่นี่เอื่อยเอื่อยกับน้องเขาเจ้าก็เล่นกันอยู่ หนีไป
มันคำ
หนีไปแง่ไข่มดแดงกันครับ ไปแง่ไข่มดแดงกันด้วยครับ ครับผมบ๊ายบายครับครับผม